สวัสดีครับ คลิปนี้ผม จะมาทำนะครับที่ชาร์จลำโพงบลูทูธนะครับ เพราะว่าของเดิมมันพังแล้วนะครับ มันชาร์จไม่ได้นะครับมันที่เสียบมันพังนะครับ เพราะว่ารูแจ็คที่เสียบนะครับ สาย ดี ซี ห้าโวลต์นะครับ เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ ไม่สามารถเสียบได้นะครับ แล้วก็ ถ่านหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ชาร์จแบตไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ของไฟฉายนะครับ ที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ แกะจากไฟฉายออกมานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีชุดวงจรแล้วก็มีถ่านแล้วก็ มีหลอดไฟนะครับ ทั้งหมดมีสามชิ้นเองนะครับ ผมจะ เอาหลอดไฟทิ้งไปนะครับ เพราะว่าหลอดไฟมันเสียแล้วก็ก็จะเหลือแต่ตัวชาร์จกับ แบตเตอรี่นะครับ เพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่ ผมได้ทำการเช็คดูแล้วนะครับ ทำการพ่วงนะครับ สายที่ไปหาแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ผมจะถอดแบตออกก่อนนะครับ แล้วก็พ่วงสายบวกลบเข้าไปที่รางถ่านของตัวลำโพงบลูทูธเลยนะครับ ในชุดวงจรตัวนี้จะมีอีกสองเส้นนะครับ ที่ไปหาหลอดไฟนะครับ คือเก็บสายได้เลยนะครับ พันเทปเก็บไว้ ส่วนนี้ก็คือภายในของลำโพงนะครับ ก็จะมีแค่รางถ่าน สายบวกลบเข้าที่รางถ่านเลยนะครับ ซึ่ง สายตัวนี้มาจากชุดชาร์จแบตนะครับ แล้ว ตัววงจรแผงวงจรครับ ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยนะครับ เพราะเราจะนำวงจรชาร์จของไฟฉายนะครับ มาวิ่งสดเข้าหาเลยครับ แต่ละขั้วนะครับขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ นี่ก็คือวงจรชาร์จของไฟฉายนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จะมีสายบวกลบที่วิ่งไปหาแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีรูที่เสียบ สายชาร์จ ดี ซี นะครับ แล้วอีกสองเส้นมันจะวิ่งไปหาหลอดไฟนะครับ สองเส้นนี้เก็บสายได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ว เจาะรูตรงข้างๆกล่องครับ เพื่อจะยึดแผงวงจรชาร์จของไฟฉายนะครับ ติดกับข้างๆกล่องนะครับ เอาแผงวงจรของไฟฉายนะครับ มาแปะได้เลยแล้วก็ขันน็อตยึดซ้ายขวานะครับ ก็จะเป็น สองเส้นนะครับ ที่เราจะจ้ำกับรางถ่านนะครับ บวกกับลบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็นำ สายบวกลบของตัวชาร์จของไฟฉายนะครับ วิ่งเข้ารางถ่านได้เลยนะครับ บวกกับลบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ ทดสอบใส่แบตเตอรี่แล้วก็ ชาร์จแบตได้เลยนะครับ เสียบปลั๊กอะแดปเตอร์แล้วก็ เสียบชาร์จได้เลยนะครับ จากนั้นก็ วัดไฟได้เลยนะครับ ตรงรางถ่านนะครับ บวกกับลบนะครับ ตั้งย่านมัลติมิเตอร์ไปที่ วัดโวลต์ ดี ซี นะครับ ประมาณ สี่จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดูหน้าตาของมันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ใช้อะแดปเตอร์ของไฟฉายนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เสียบตรงรูได้เลยนะครับ แบตเตอรี่ก็จะชาร์จเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ